ข้องกับการไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับล่าสุดนะครับมีชาวบ้านที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาออกมาร้องกับสื่อมวลชนบอกว่าถูกหลอกครับให้ทำประกันชีวิตแล้วก็บอกว่าจะพาไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับสุดท้ายมีผู้หลงเชื่อ ยี่สิบสาม คนสูญเงินกว่า สองล้านบาทครับ นายณเรศ ดำรงหวังตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับเดินทางเข้าพบนายอับดุลการริมรามันสิริวงศ์เลขาธิการสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยหลังมีชาวบ้านไปปรึกษาและก็ไปขอความช่วยเหลือกรณีถูกผู้แทนขายประกันของธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งหลอกให้ร่วมโครงการชื่อว่านำท่านสู่พิธีฮัจญ์อันศักดิ์สิทธิ์พร้อมรับสวัสดิการดูแลจนอายุ แปดสิบ ปีครับเฉพาะสมาชิกมุสลิมเท่านั้นทำให้ชาวไทยมุสลิมในพื้นที่หลงเชื่อแล้วก็เข้าร่วมโครงการกว่า ยี่สิบสาม คนโดยเป็นการสมัครกรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับ โดยจ่ายเงินไปแล้วคนละ หกหมื่น บาทถึง สามแสน บาทรวมจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ สอง ล้านบาทแต่เมื่อไปตรวจสอบที่สำนักงานใหญ่ของธนาคารดังกล่าวพบว่าไม่มีโครงการนี้แต่อย่างใดครับและเงินที่ตัวแทนขายประกันรับมาก็ไม่ได้ส่งเข้าระบบเงินประกันของธนาคารด้วย เมื่อทราบความจริงชาวบ้านผู้เสียหายทุกคนก็ต้องการจะยกเลิกการทำประกันและต้องการจะเอาเงินคืนแต่ปรากฏว่าตัวแทนขายประกันไม่ยอมส่งเงินคืนให้แล้วก็ยังลอยนวลอยู่ในพื้นที่ ขณะผู้เสียหายบางคนก็ไปแจ้งความกับตำรวจแต่กลับไม่มีการดำเนินคดีจึงต้องไปร้องสื่อเพื่อให้ติดตามสอบถามและผู้เกี่ยวข้อง และหลังจากนี้จะรวมตัวกันไปแจ้งความ กับผู้ขายประกันรายนี้ต่อไปด้วยครับ